ทุกคนคะ ขอโทษนะ เมื่อวานผิดนัดอีกแล้ว คือเมื่อวานแม่ไปใส่บาตรตั้งแต่เช้าเลยนะคะ คือคนเต็มวัดเลยนะคะ ทุกคนที่ไปเมื่อวาน หนูไม่แน่ใจว่า เออแม่หนูทำกี่ต้นอะแต่เท่าเท่าที่ดูคราวก่อนรู้สึกว่าจะหลายต้นเลยนะคะทุกคน แม่ก็ไม่ได้แชทมาบอกด้วยว่าเมื่อวานอะทำไปกี่ต้น เราก็ลืมถามเมื่อวานก็วุ่นๆนะเนาะ ส่วนวันนี้แม่ยังไม่ส่งวิดีโอมานะคะ อันนี้มันคือวิดีโอเมื่อวานที่แม่ใส่บาตร ถ้าถ้าหนูจำไม่ผิดเขาเรียกว่าห่อข้าวประดับดินนะคะทุกคน เดือนเก้าอ่ะ ถ้าหนูจำไม่ผิดนะ ก็คือคนไปเยอะมาก ส่วนมากก็คือเห็นแต่ต้นเงินต้นทอง <laughs> ไม่ได้ดูอย่างอื่นเลยทุกคน ดูแต่ต้นเงินต้นทอง หลังจากถวายต้นหรืออะไรสวดอะไรเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะใส่บาตรด้วยมั้งตักบาตรอะ จากฟังสวดฟังธรรมเสร็จก็นั่งรอกันนะคะ ค่อนข้างรอนาน คนที่บ้านหนูเมื่อก่อนไม่ได้เยอะขนาดนี้นะทุกคน แต่ตอนนี้เริ่มเยอะละ มีลูกสะพงลูกสะใภ้แต่ละหมู่บ้านมานะคะ ส่วนที่หลานชายหนูก็แต่งตัวลายดอกเลย หลานชายหนูก็วันนี้ตื่นตั้งแต่เช้าเลยนะคะทุกคน แต่ละคนก็คือตื่นเช้ากันมากเลยนะเมื่อวานน่ะ ก็อันนี้แม่หนูก็พยายามถ่ายนะคะทุกคน ถ่ายให้ได้ทุกมุมอะแต่บางทีมันก็ไม่ได้อะเนาะ เพราะว่าถึงจุดเวลาที่สวดแม่ก็ให้ฟังนะ แต่ที่จริงอะเมื่อวานเรากะว่าจะทำตั้งแต่หัวค่ำใช่ป่ะ แต่บางคืนไม่ได้ทำ เล่น TikTok เพลิน เลยลืมไปว่าเราต้องมาลงคลิปมาทุกคน ก็เลยต้องมาลงวันนี้แทนนะคะ พูดให้ถูกก็คือ เล่นแต่ TikTok ก็เลยลืมไปซะสนิท ส่วนหลานก็เนี่ยค่ะ แต่งตัวหล่อ ดูดนมจุ้ยจุ้ยจุ้ยเลยค่ะ <laughs> ขนาดอยู่วัดนะเนี่ยหลานหนูยังไม่เอาเลยทุกคนดูดิ ส่วนนี้ก็เริ่มเริ่มสวดแล้วนะคะ เริ่มฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วเนาะ แม่ก็อุตส่าห์ถ่ายนะคะทุกคน คนอื่นเขาพนมมือสองข้าง แต่แม่หนูพนมมือข้างเดียวนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็กราบ เดี๋ยวสักพักก็เสร็จนะคะ ใช้เวลาค่อนข้างนานนะ เพราะว่ามันมีสองขั้นตอน คือขั้นตอนหนึ่งอะคือถวายต้นใช่ป่ะ ต้นเงินต้นทองอะ หลังจากนั้นเขาก็ใส่บาตร หลังจากนั้นก็ฟังเทศน์ฟังธรรม ส่วนจากนั้นก็รู้สึกว่าจะทานข้าวร่วมกันมั้ง น่าจะทานข้าวร่วมกันค่ะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจังหวะไหน เพราะว่าแม่ของเราอ่ะพยายามถ่ายมากเลยนะ ไม่รู้ว่าจะได้บุญหรือว่าจะได้ตลกก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคน เพราะว่าแม่ไม่ได้พนมมือสองอ่ะ แม่พนมมือแค่ข้างเดียว ส่วนคุณยายหนูก็ยกขันขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน เริ่มละ ตอนที่ใส่บาตรอะ ถ้าขันของใครใหญ่อะทุกคน คือเมื่อยแขนเลยแหละ เพราะว่ากว่าจะเสร็จอะ ส่วนยายหนูก็ค่อนข้างขังใหญ่อยู่นะคะ ขันเงินหรือขันทองอะเมื่อกี้อะดูไม่ชัด แต่ส่วนมากอะที่บ้านหนูอะเขาจะแบบนิยมขันทองกันนะคะทุกคน ตอนที่หนูเคยไปใส่รู้สึกว่าจะขันเงินมั้ง เป็นแบนๆรูปเหมือนลายดอกไม้ทุกคน เท่าที่หนูจำได้นะ หรือไม่ก็ขันตักน้ำเลยนะคะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ ส่วนอันนี้ก็รู้สึกว่าท่านจะสวดสวดอีกรอบหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ คือตั้งแต่ทำวัดเสร็จเราก็ไม่เคยกลับไปที่บ้านเลยอะ ก็อยากกลับไปดูนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีโอกาสเนาะ เราต้องหาเงินใช้หนี้ใช้สินนะคะ ยังใช้ไม่หมดเลย ค่าบ้านนี่นะคะทุกคนไม่ใช่ค่าอะไรหรอก อ่า แล้วก็เริ่มเริ่มแล้วนะคะทุกคน เริ่มไปใส่ทีละคนแล้วนะคะ ต้องไปใส่บาตรกันแบบเรียงคนนะคะ ใครอยู่ใกล้สุดคนนั้นก็ไปใส่ก่อน ถ้าคนที่ใส่เสร็จก็ต้องขยับให้คนต่อไปนะคะทุกคน ส่วนลุงๆที่อยู่ข้างบนก็พยายามหยิบของออกจากขันนะคะ ขันที่ใส่บาตรนะทุกคน หนูเรียกถูกปะ เออ น่าจะถูกแหละ คือเมื่อวานมันคึกคืนนะ หนู หนูเห็นคลิปแล้วหนูตลกอ่ะ คือแต่ละคนพยายามแบบรีบๆไปใส่อะทุกคน เอ้ย พากไปแต่ละทีนี่ เดี๋ยวก็มีข้อความ เดี๋ยวก็มีเสียงนู่นเสียงนี่เข้ามาทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะ ถ้ามันมีแบบมาขัดจังหวะนิดนึงอ่ะ แต่อันนี้ก็คือถึงตานะไพนะสาว ป้า น่าจะ เพราะว่าเขาจัดงานแบบนี้คือทุกบ้านเลยนะทุกคน ที่ห่อเข้าประดับดินแบบนี้คือทุกบ้าน ส่วนคุณยายหนูก็อุ้มหลานนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่พูดผิด ต้องบอกว่าอุ้มเหลนนะคะทุกคน เพราะว่าพวกหนูเป็นรุ่นหลาน ส่วน อืม ส่วนลูกของหลานก็เป็นเหลน เออ ใช่ อุ้มเหลนนะคะทุกคน ขนาดอายุมากขนาดนี้ยังต้องมาอุ้มเลยนะคะ กลัวแข้งขาคุณยายหนูไปมากเลยค่ะทุกคน หลังๆยังบ่นว่าปวดหลังอยู่เลย ส่วนหนูก็ ถ้าพูดจริงๆหนูเป็นคนพูดพร่ำนะคะทุกคน ถ้าพูดแล้วเนี่ยบางทีก็ฟังไม่รู้ศัพท์ แต่นิสัยใครมาก็ไม่รู้ <laughs> น่าจะคนแถวๆบ้านนี่แหละค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่ม เริ่มเสร็จแล้วนะคะทุกคน เริ่มกินข้าวรวมกันละ ยกไปพานู้นพานี้นะคะ สะออนกับข้าวกับเจ้าเด้จะเป็นหลาย แต่หนูก็ยังเป็นห่วงโควิดอยู่นะ เพราะว่าฝั่งไทยก็ยังเริ่มติดกันอยู่ ฝั่งลาวนี้ติดไม่ติดไม่รู้ไม่มีใครตรวจเลยนะคะทุกคน คือเขาไปไหนเขาก็ไม่เคยใส่หน้ากากกันนะคะทุกคน คือแบบเหมือนแบบที่บ้านหนูอะ คือเขาทำแบบว่าโควิดไม่มีแล้วทุกคน คือหนูแบบกลุ้มใจแทนมาก ส่วนอันนี้ก็คือกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ กินเสร็จก็นั่งคุยกันสักพักก็เตรียมตัวกลับนะคะทุกคน ก็ค่อนข้างยาวนานนะเมื่อวานอะ แม่ส่งคลิปมาเป็นช่วงๆให้เฉยๆ ก็ เอาตรงๆก็คนที่บ้านหนูอะจะว่าเยอะมันก็เยอะ จะว่าน้อยมันก็น้อยนะ เพราะเท่าที่ดูมันก็ส่วนมากจะเป็นครอบครัวของรุ่นลูกรุ่นหลานมากกว่า รุ่นผู้เฒ่าแม่อุ้ยเนี่ยคือแทบนับได้แล้วเหลือว่ากี่คนทุกคน เท่าที่หนูนับเหลือประมาณสิบ สิบกว่าคนเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เริ่มต้นที่สร้างหมู่บ้านนะนะ ส่วนมากๆก็คือทยอยเสียชีวิตกันไปหมดแล้วนะคะทุกคน ก็ล่าสุดปี ปีก่อนหรือสองปีหนูไม่แน่ใจ คือทยอยทยอยเสียชีวิตกันไปนะคะ แต่อันนี้ก็เนาะมันเรื่องปกติทุกคน การเกิดการตายเป็นเรื่องปกติ ส่วนเมื่อวานหนูก็เล่น TikTok เดี๋ยวจะเอามาให้ทุกคนดูนะว่าหนูเล่นกันยังไง เล่นอีท่าไหนไม่รู้ก็คือแบบเล่นจนลืมอ่ะ <laughs> ถ้าผิดพลาดตรงไหนประการใดต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน